เรื่องของความรักพอมันสิ้นสุดเส้นทางรักแล้วเนี่ยก็ถ้าเกิดไปด้วยกันไม่ได้ต่างคนต่างไปอย่ามาสร้างความเดือดร้อนให้แก่กันเลยดีที่สุด
อืม ครับ
เพราะเรื่องนี้ผู้หญิงมาร้องนะครับว่าอดีตสามีเอาภาพลับภาพโป๊ภาพเปลือยของเธอเนี่ยไปโพสต์ลงโซเชียลแน่นอนว่าเธอเสียหายเธออับอายวันนี้ร้องตำรวจไซเบอร์ให้มาช่วยเหลือครับ นี่ภาพของผู้หญิงคนนี้นะครับเธอเป็นผู้เสียหายนอกจากภาพโป๊ภาพเปลือยและเธอถูกทำร้ายด้วยคุณผู้ชมเห็นไหม
ครับ
ตาเขียวช้ำไปหมดเลยนะครับผู้หญิงคนนี้อายุสามสิบเจ็ดปีเธอหอบเอาหลักฐานภาพถ่ายอะไรต่างๆเนี่ยมาร้องขอความช่วยเหลือเพราะว่าอดีตสามีทำร้ายเธอไม่พอ
เออ ครับ
ยังเอาภาพลับของเธอไปโพสต์ลงในโซเชียลคือเธอเนี่ยมีความไม่ปลอดภัยในชีวิตตั้งแต่ตอนที่ตั้งท้องด้วยซ้ำต้องหนีไปคลอดที่บ้านเกิดที่นครราชสีมา
อืม ครับ
เพราะอยู่ด้วยแล้วเธอระแวงเธอกลัวจะถูกทำร้ายอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วตัวผู้ชายเนี่ยพยายามที่จะง้อขอคืนดีแต่ผู้หญิงเขาไม่กลับไปแล้วจนทำให้ผู้ชายคนนี้ไม่พอใจไปเอาภาพลับภาพเปลือยของเธอเนี่ยโพสต์ลงโซเชียลแล้วพิมพ์ข้อความ กล่าวหาเธอด้วยแค่ภาพเปลือยเนี่ยเธอก็อับอายพออยู่แล้วข้อความทำให้เธอเสียหายหนักเข้าไปอีกกล่าวหาว่าเธอเป็นเมียน้อยชาวบ้านเธอก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจนะครับแต่ว่าไม่มีอะไรคืบหน้าจนเนี่ยต้องมาขอตำรวจไซเบอร์ช่วยเหลือเนื่องจากอดีตสามียังคุกคามไม่เลิกนะครับล่าสุดตำรวจไซเบอร์ครับแกะรอยจากโซเชียลเลยตามไปรวบตัวอดีตสามีชื่อว่านายธีรโชติไปจับคาบ้านพักเนี่ยบ้านอยู่แถวบางแวกเขตภาษีเจริญในกรุงเทพ
อืม ครับ
แล้วยึดมือถือเปิดมือถือดูข้างในโอ้โห
อา
คลิปลับ ภาพโป๊เต็มไปหมดเลย
นี่
เออแล้วก็มีภาพของอดีตภรรยาอยู่ด้วยนะฮะ
อ๋อ ครับ
เจ้าตัวก็ปฏิเสธไม่ได้เลยยอมรับว่าได้เปิดบัญชี Facebook เอาไว้หลายบัญชีเพื่อที่จะโพสต์ภาพลับของอดีตภรรยาจริงเพราะแค้น
อืม
ก็ยังเชื่ออยู่ว่าผู้หญิงนอกใจแต่นี่คือข้อเป็นคำพูดของผู้ชายแต่ฝ่ายเดียวนะครับทีนี้หลังจากจับตัวแล้วตำรวจไซเบอร์ก็ส่งตัวผู้ก่อเหตุให้กับตำรวจสน.ตลิ่งชันดำเนินคดีคุณผู้ชมครับอ้าวแน่นอน
ครับ
เรื่องนี้ที่ต้องเอามาฝากเตือนกันก็คือว่าการเอาข้อมูลอันเป็นเท็จหรือแม้กระทั่งภาพโป๊เปลือยภาพลามกอนาจารโพสต์ลงในโซเชียล
ครับ
ผิดแน่ๆ
อืม
แต่ถ้าเกิดคุณอุ๊ยชอบจังเลยแชร์ต่อกดไลค์
อา
ระวังนะครับแค่นี้ก็อาจจะมีความผิดตามมาด้วยเช่นเดียวกัน
อ๋อ
ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นคนโพสต์นะ
ครับ
คนสนับสนุนก็ตัวดีเหมือนกัน
ก็โดนไปด้วย
โดนด้วยครับ
เพราะว่าถือว่าร่วมกันช่วยเผยแพร่ต่อเพราะฉะนั้นถ้าเจออะไรแบบนี้เนี่ยกด
ถูกต้องครับ
report ดีกว่า
เออ
หรือไม่ก็แจ้งเจ้าหน้าที่
ครับ
เคสนี้นี่จริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งสองฝ่ายเหมือนมีการออกรายการกันด้วยนะก่อนหน้านี้ปะทะคารมผ่านหน้าจอ
อ่าเออ ครับ
สุดท้ายผู้ชายโดนจับเรียบร้อยนะครับ